บังเอิญไปพบหนังสือ Science and Technology เขาประเมินประเทศไทยเทียบกับประเทศอื่น ในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คุณหญิงเคยเห็นอันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ เคยเห็น
ปรากฏว่าประเทศที่ได้อันดับหนึ่งคือสหรัฐอเมริกาแท่งยาวมาถึงขั้นนี้ แต่ว่าประเทศไทยที่ได้ที่ สี่สิบหก
ค่ะ
จาก สี่สิบเจ็ด ประเทศที่เขาประเมิน ชนะก็แต่อินโดนีเซีย
ค่ะ
คุณหญิงเห็นแล้ว
เห็นแล้วค่ะ แล้วก็ออกข่าวในหนังสือพิมพ์
เห็นแล้ว
มาแล้วค่ะ
คุณหญิงครับ เห็นแล้วสบายใจไม่สบายใจ มันเป็นความผิดพลาดของการศึกษาของไทยหรือเปล่า เห็นตรงนี้แล้วรู้สึกไงครับ
การเรียนวิทยาศาสตร์ในอดีตที่ผ่านมาก็มีปัญหาค่อนข้างมากนะคะ ไม่ต้องพูดถึงวิทยาศาสตร์แม้กระทั่งในการศึกษาโดยทั่วไปก็ตามเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะโยงว่าสารานุกรมไทยเกิดขึ้นได้อย่างไรเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วก็คงด้วยเหตุผลเดียวกันนะคะ ว่าขาดแคลนครูโรงเรียนไม่เพียงพอนะคะ เพื่อการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ แล้วก็ถ้ากลับมาที่วิทยาศาสตร์แล้วก็ยิ่งอาจจะไม่ต้องหวังนะคะว่าเครื่องไม้เครื่องมือครูที่จะสอนวิทยาศาสตร์ให้เด็กเข้าใจสนุก
อืม
ดึงวิทยาศาสตร์ที่ใกล้ตัวมาเรียนรู้ในห้องเรียนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ง่าย เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าจะไม่ไม่น่าสงสัยเลยนะคะว่าทำไมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเราจึงตกไปเป็นที่ สี่สิบหก
จาก สี่สิบเจ็ดประเทศ
จากสี่สิบเจ็ด ประเทศแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าตลอดเวลาในการปกครองประเทศ
อืม
วิทยาศาสตร์ดูเหมือนจะไม่มีบทบาทในการปกครองประเทศหรือไม่มีเสียง
อืม
ไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการพูด
อืม
ว่าวิทยาศาสตร์จะช่วยพัฒนาประเทศนะ เรื่องนั้นเรื่องนี้ส่วนใหญ่จะพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจมากกว่า จนกระทั่งเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง จึงวิทยาศาสตร์จึงโผล่ขึ้นมา
อืม
ว่ามีความสำคัญถ้าไม่เรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้ว ก็จะไม่ทันชาวโลกแล้ว
ประเทศไทยเรื่องการศึกษาทั้งหลาย มันผิดพลาดตรงไหน
ส่วนดีมีอยู่มาก แต่ส่วนสำคัญที่ทำให้เราพ่ายแพ้ ก็คือแนวความคิดพื้นฐานในการจัดการศึกษา โดยเราคิดว่าการจัดการศึกษาหรือการเรียนรู้เนี่ยคือการสร้างอาคารขึ้นมาหลังหนึ่ง
อืม
แล้วก็เอารั้วมาล้อมไว้ ติดป้ายว่าห้ามบุคคลภายนอกเข้า แม้แต่พ่อแม่มาส่งลูก ก็จะบอกว่าให้ส่งแค่ประตูโรงเรียน
อืม
ห้ามเข้ามาในโรงเรียน
โอ้อาจารย์พูดผมเห็นภาพเลย
แล้วเมื่อเอ่อนักเรียนมาโรงเรียน เราจะ นำนักเรียนจำนวน สามสิบถึงสี่สิบ คน บางโรงเรียน หกสิบ คนแล้วแต่ชื่อเสียง แล้วเราก็จะนำมาใส่ไว้ในห้องสี่เหลี่ยมห้องหนึ่ง เจาะหน้าต่างกับประตูเท่านั้น นอกนั้นปิดทึบหมด เราจะให้เด็ก สี่สิบ คนนี้เนี่ยนั่งนิ่งอยู่ในชั้นเรียนฟังครูบอก แล้วก็ตอบสิ่งที่ครูพูด เป็นเวลาวันละห้าชั่วโมง สัปดาห์ละห้าวัน ปีละไม่น้อยกว่า สองร้อย วัน เป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม แล้วก็จะย้ายเด็กกลุ่มนี้ไปอีกห้องหนึ่ง
อืม
เป็นเวลาหกปี สิบสองปี สิบหกปี แล้วแต่กรณี เมื่อเราจัดเช่นนี้เนี่ย การศึกษาได้ขึ้นอยู่กับสิ่งพิมพ์สองฉบับเท่านั้น สิ่งพิมพ์ฉบับที่หนึ่งเรียกว่าหลักสูตร สิ่งพิมพ์ฉบับที่สองเรียกว่าหนังสือเรียน สิ่งพิมพ์สองชนิดนี้ได้มีอิทธิพล ทั้งครูและทั้งนักเรียน แล้วครูก็จะสอนไปตามสิ่งพิมพ์สองอย่างนี้ ไม่ไม่ออกนอกเรื่องออกไม่ได้ การศึกษาที่แยก มนุษย์ออกจากชีวิตเนี่ย ก็ทำให้เขา ต้องรอคนบอก รอคนสั่ง เขาไม่สงสัย เขาไม่ไต่ถาม เขาไม่อยากค้นความรู้เพิ่มเติม เพราะครูไม่ได้บอกให้ค้นนะคะ เมื่อเป็นเช่นนี้การศึกษาจึงทำให้คนเห็นแก่ตัว ขาดทักษะชีวิตที่สำคัญ แล้วการศึกษาก็แยกออกไปจากชีวิตของมนุษย์โดยสิ้นเชิง
พระราชบัญญัติการศึกษาฉบับใหม่ ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะครับ คิดว่าช่วยได้บ้างไหมครับเรื่องกระบวนการเรียนรู้ทั้งหลายแล้วสอดคล้องอะไรกับการที่จะต้องค้นคว้าหาความรู้แล้วสารานุกรมนี้จะช่วยได้อย่างไรบ้างหรือเปล่า
การปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ ถือเป็นเรื่องที่เป็นหัวใจของการจัดการศึกษาทีเดียวนะคะ กระบวนการเรียนรู้ตามพระราชบัญญัติการศึกษาฉบับใหม่นี้เนี่ย จะเน้นที่ผู้เรียน แล้วก็เน้นให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง เป็นคนดี และเป็นคนที่มีความสุข อยากจะให้ผู้เรียนเนี่ยเรียนรู้อย่างมีความสุข ฝึกคิด มีจินตนาการ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติจะพยายามเน้น เรื่องวิธีการเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้ มีอยู่ในพระราชบัญญัติเลยว่าจะต้องมีการจัดแหล่งเรียนรู้ ให้มากและกว้างขวางหลากหลาย และให้ผู้เรียนมีทางเลือก ก็มาตรงกับพระราชประสงค์
ใช่ค่ะ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงต้องการที่จะเห็นการเรียนรู้ร่วมกัน ในพระราชบัญญัติจะมีการกล่าวถึงสถานศึกษาที่บ้าน ที่เรียกว่าบ้านเรียน หรือโฮมสกูลนะคะ
ไม่ต้องโรงเรียนแต่บ้านเรียน
เป็นบ้านเรียนนะคะ
อ๋อครับ
ที่พ่อแม่ลูกจะเรียนรู้ร่วมกัน ซึ่งเป็นหัวใจของการเรียนรู้ ว่าการเรียนรู้ที่ดีนั้นเนี่ยคือการสัมผัสและสัมพันธ์ ถ้าพ่อกับแม่ได้สัมผัสลูก สัมผัสด้วยวาจา สัมผัสด้วยกาย สัมผัสด้วยใจ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์
ค่ะ
แค่มองตากันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถามคำถาม สมองของเด็กใยประสาทจะเชื่อม เชื่อมกันอย่างชนิดที่ดูในโทรทัศน์แล้วจะเห็นว่าแค่พ่อแม่ตอบคำถามของลูกเท่านั้น
อืม
ใยประสาทของลูกจะเชื่อมกันอย่างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยทีเดียว
ค่ะ
อืม
ลูกจะฉลาด
ค่ะ
แล้วลูกก็มีความสุข
ตกลงก็ไม่ใช่ตัดตอนว่าอยู่บ้านมีไว้กินกับนอน
ไม่ใช่
การเรียนรู้ส่งลูกขึ้นโรงเรียนไปส่งลูกลูกขึ้นรถไปโรงเรียนจบกลับมาก็สบายดีพ่อแม่ก็จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนไปเรียนรู้ที่ครูที่โรงเรียน
แล้วถ้าลูกไม่ดีโทษโรงเรียน
อ่าลูกมันดีโทษโรงเรียนโรงเรียนก็โทษที่บ้านเราก็หมดปัญหา
อ่า
ขออนุญาตอาจารย์ตรงนี้ได้ไหมฮะว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวย้อนหลังไปสามสิบปีท่านมีวิสัยทัศน์
ครับ
ซึ่งเป็นที่น่าแปลกประหลาดที่มาทันสมัย อย่างสอดคล้องกันว่า อยากจะให้เรียนรู้ร่วมกันแล้วก็
จริงๆแล้วนำสมัยนะครับ
บูรณะนำสมัยมากเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
เพราะพระราชบัญญัตินี้เพิ่งออก
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะคือแล้วก็ที่พูดถึงบูรณาการเนี่ยนะคะคือวิชาเดียวเรื่องเดียวสามารถที่จะใช้หลักวิชาการของทุกๆด้านมาพูดมาอธิบายเรื่องนั้นได้
อืม
เรื่องดินเรื่องเดียวจะเป็นวิทยาศาสตร์ก็ได้จะเป็นเทคโนโลยีก็ได้จะเป็นศาสนาก็ได้เพราะว่าศาสนาต้องใช้ดิน
ครับ
นะคะหรือแม้ว่าจะเป็นทางด้านสังคมหรืออะไร ก็สามารถที่จะใช้ดินเรื่องเดียวเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ประกอบในในวิชาการต่างๆร่วมกันได้ให้เรียนรู้จริงซึ่งนั่นจะโยงไปถึงรากฐานของการเรียนรู้อยากจะยังอยากจะเน้นแล้วก็เห็นด้วยกับอาจารย์สุมนมากว่ารากหรือรากฐาน เป็นหัวใจของการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะตรงตอนนี้ขณะนี้
ครับ
ถ้าเศรษฐกิจฟื้นขึ้นมากลับมาอีกครั้งหนึ่งถ้าเด็กไม่มีฐานที่ดีนะคะอาจารย์ลองนึกภาพดู
ผมขออนุญาตถาม
ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ครับขออนุญาตถามคุณหญิงแม้นมาศนิดหนึ่ง คุณหญิงครับเมื่อคืนนี้ผมคุยกับภรรยาผมภรรยาผมเขาก็บอกว่าโอ้ยเขารู้จักคุณหญิงแม้นมาศมาตั้งแต่เด็กแล้วอ่านหนังสือของคุณหญิงมาแสดงว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย คุณหญิงนั้นเห็นโลกมามากกว่าเราในห้องตรงนี้นะครับ คุณหญิงครับตอนนี้คุณหญิงต้องเรียนรู้อยู่ด้วยหรือเปล่า
โอ้ต้องเรียนรู้แน่นอนค่ะ เห็นโลกมาแล้ว สี่สิบ ปี แต่ว่าขอโทษ เจ็ดสิบ ปีกว่านี่นะคะ แหมลดอายุตัวเองไปตั้งเยอะเนี่ย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นใหม่เสมอนะคะ
อืม
ปรับเปลี่ยนไปเสมอถ้าเราต้องการจะอยู่ในโลกและคนมีอายุมากอย่างดิฉันนะคะถ้าจะพูดกับเด็กเนี่ยต้องรู้เรื่องที่เขารู้ที่จริงเมื่อดิฉันเกิดคอมพิวเตอร์ยังไม่มีเลยนะคะ
ไม่มีค่ะค่ะ
อ้าวเดี๋ยวนี้เราก็ต้องรู้เพราะว่าลูกหลานนี่เขาก็ต้องมีใช่ไหมคะมีซอฟต์แวร์อะไรใหม่ๆนะถึงทำเองไม่เป็นก็ต้องรู้ความรู้เกิดขึ้นมากนะคะแล้วก็เราต้องตามไม่ใช่ว่าหยุดแค่นั้น
อ๋ออย่างนี้ที่เรียกว่าต้องเรียนตลอดชีวิต
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
การศึกษาตลอดชีวิตที่เขาพูดกันนั่นนะครับ
ใช่ค่ะ
ตกลงเราคำว่าการศึกษาหรือการเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่จำเป็นว่าต้องไปเข้าเทคคอร์สที่ไหนมีใครมาเล่าให้ฟังมีใครมาสอนแต่ค้นเองก็ได้
ใช่ค่ะ ก็ ตลอดชีวิตแล้วก็ศึกษาตามอัธยาศัยในพระราชบัญญัติใหม่นะคะมีให้เลือกเยอะ ถ้าหากเด็กบางคนถูกบังคับให้เรียนอย่างนี้อย่างนี้เขาก็ไม่มีความสุขแต่ในสารานุกรมนี้มีหลากหลายเลือกได้ตามอัธยาศัยก่อนแล้วก็อย่างที่คุณหญิงกัลยาว่านะคะรู้เรื่องนี้ก็โยงไปเรื่องโน้นเกิดความสนใจขึ้นมา
ครับ
มันเรียนไม่รู้จบมันเรียนต่อเนื่องเรียนที่บ้านก็ได้เรียนที่โรงเรียนก็ได้แล้วสารานุกรมถ้ามีอยู่ที่บ้านก็เรียนกันได้ทั้งครอบครัว
ตกลงถ้าเรา ทุกคนอยากจะเรียนรู้ทุกวัยและช่วยกันเนี่ยไอ้เบอร์สี่สิบหกจากสี่สิบเจ็ดนี่เผลอๆมันมันต้องเปลี่ยนแน่มันต้องกระเตื้องนะครับ
หวังว่าจะเปลี่ยนค่ะ
ครับหวังว่าจะเปลี่ยนนะครับ
ถ้า
ค่ะ
ผมชัก
มีการแก้ไข
ถ้ามีการแก้ไขอย่างที่เราคุยกันนะครับ
ใช่แล้ว